สั่งของใน Lazada ในออเดอร์เดียวให้ได้หลาย ๆ ชิ้นนะคะทำยังไงจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งสั่งทีละชิ้นหลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็ทำได้ง่าย ๆ ก็คือเรามาที่สินค้าที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มซื้อ แล้วก็เพิ่มลงในรถเข็นใช่ไหมคะ ถ้าเรากดที่ซื้อเลย มันก็จะไปที่ตัวเลือกแล้วมันก็จะเข้าไปรถเข็นเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยากได้หลาย ๆ ชิ้นให้มากดที่เพิ่มลงรถเข็นนะคะ ปุ่มนี้ทางขวามือ แล้วจากนั้นเราก็เลือกสีของสินค้าที่เราต้องการได้เลยนะคะ สมมุติว่าบีจะเลือกตัวตัวเลือกแรกนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ใส่เพิ่มลงไปในรถเข็นแบบนี้ สินค้ามันก็จะเข้าไปที่รถเข็นด้านบนแล้วนะคะ แล้วพอจะเลือกอีกก็มาที่เพิ่มลงรถเข็นเหมือนเดิม เลือกสีใหม่นะคะ สมมุติว่าเอาสีนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มลงไปที่รถเข็นเลย ถ้าได้ครบแล้วนะคะ ก็มาคลิกที่ตัวของรถเข็นด้านบนนะคะ ที่มันมีตัวเลขอยู่แบบนี้มีอยู่สองใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปได้เลย แล้วจากนั้นก็มาดูรายการนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มจำนวนนะคะ เราก็แค่กดเพิ่มเข้าไปเนาะแบบนี้ จะเอาสอง สาม แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากจะเพิ่มสินค้าอีก เราอยากจะเข้าไปซื้อสินค้าของร้านนี้อีกนะคะ เราก็คลิกที่ด้านบนเนาะที่มันเป็นชื่อร้านอยู่ตรงนี้ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น Lollipop Crochet ใช่ไหมคะ มันก็จะมาที่หน้าของสินค้าเนาะ เราก็สามารถเลือกสินค้าอื่นได้ด้วยวิธีเดิมเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ